กลับมาพบกับรายการพบเภสัชกร รายการดีๆทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน กับเย็นวันศุกร์แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่เพิ่งผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่กันมาหมาดๆเลยค่ะ รายการของเราในวันนี้นะคะ กับการพบเภสัชกรในช่วงวันใกล้วันหยุดที่เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมเอ๊ คุณผู้ฟังพอจะจำกันได้ไหมคะว่าวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีมีความสำคัญอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ความสำคัญของวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกๆปีนะคะ ก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวันนะคะที่สะท้อนให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับเด็กๆ ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติในอนาคตนั่นเองค่ะ ซึ่งวันเสาร์ที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาติและท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ก็ได้มอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติมาแล้วค่ะ สำหรับคำขวัญเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จากนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินค่ะ ก็มีอยู่ว่ามองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ สำหรับคำขวัญปีนี้นะคะ เป็นคำขวัญที่ต้องการให้เด็กๆได้มีมุมมองต่อโลกที่กว้างมากขึ้นค่ะ มีความคิดที่สร้างสรรค์ แล้วก็เคารพถึงความแตกต่างทางสังคม แล้วก็ความแตกต่างในมุมมองต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเช่นเดียวกันค่ะ การให้ความสำคัญกับเด็กๆนะคะ นอกจากการให้ความสำคัญในบริบทของการศึกษาสังคม ครอบครัวกันแล้วนะคะ ในด้านการรักษาการใช้ยา ในทางเภสัชกรรมของเราค่ะ รวมทั้งทางการแพทย์ การดูแลผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยเด็กเราก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้รายการพบเภสัชกรของเรา เลยจะมาชวนพูดคุยกันในหัวข้อ การใช้ยา ข้อควรรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสำหรับเด็กนั่นเองค่ะ สำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะใช้ยากับเด็กเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง การจะป้อนยาเด็กจะต้องใช้ยังไง แล้วก็โดสยาบางโดสนะคะ หรือว่าขนาดยาสำหรับเด็กเนี่ย มีอะไรที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองควรจะรู้ไว้เบื้องต้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ สำหรับส่วนแรกค่ะ ว่าวิธีการในการใช้ยาสำหรับเด็กง่ายๆเนี่ยควรปฏิบัติอย่างไร หรือมีวิธีการที่จะใช้ยายังไงให้ถูกต้องสำหรับเด็กๆค่ะสิ่งสำคัญข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการสังเกตฉลากยาหรือการอ่านฉลากยาก่อนที่จะใช้ยาทุกครั้งที่ได้รับยามาจากแพทย์หรือเภสัชกรค่ะ ข้อนี้บอกเลยนะคะ ว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่ดูแลเด็กเล็กค่ะ เพราะว่าฉลากยานะคะ จะมีการเขียนวิธีการรับประทาน วิธีการเตรียมยา วิธีการผสมรวมทั้งความถี่ในการใช้ยาที่แตกต่างกันไปค่ะเพราะเด็กในแต่ละช่วงวัยนะคะ จะมีวิธีการรับประทานยารวมทั้งน้ำหนักตัวที่แตกต่างกันค่ะ ยาบางชนิดจะมีการคำนวณขนาดยาตามน้ำหนักตัวของเด็ก ดังนั้นเด็กแต่ละคนก็จะมีวิธีการรับประทานและขนาดในการรับประทานยาที่แตกต่างกันค่ะ รวมทั้งยาบางชนิดนะคะ เวลารับประทานออกมาแล้ว ถ้าเด็กๆมีการรับประทานร่วมกับนม เช่นยาฆ่าเชื้อบางชนิดค่ะ เมื่อเด็กรับประทานร่วมกับนม อาจจะทำให้เด็กมีอุจจาระที่มีสีเปลี่ยนไป ดังนั้นเราก็จะต้องอ่านฉลากให้เข้าใจแล้วก็ชัดเจน เพื่อจะได้ไม่ตกใจ เราก็จะได้เป็นข้อควรรู้ในการใช้ยาสำหรับเด็กอย่างปลอดภัยค่ะ ทีนี้ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคือเรื่องของการเตรียมยา หรือเรื่องของการผสมยาให้เด็กๆค่ะ หลายๆท่านนะคะ เมื่อเวลาที่ลูกๆหลานๆไม่สบาย พาไปพบคุณหมอ ก็มักจะได้รับยาที่มีลักษณะของผงยา หรือเป็นยาที่มีผงอยู่ในขวด แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ จะต้องมาผสมยาแล้วก็เตรียมยาเองที่บ้านค่ะ ซึ่งในกรณีที่จะต้องมีการมาเตรียมยาที่บ้านนะคะ สิ่งที่อยากให้สังเกตเลยนะคะ ก็คือขีดบอกปริมาณที่ข้างขวดค่ะ ว่าจะต้องเติมน้ำหรือของเหลวลงไปในขวดยาเพื่อผสมยามากน้อยแค่ไหนค่ะ เพราะนั่นแปลว่าได้มีการคำนวณมาแล้วว่าหากผสมน้ำถึงขีดหรือปริมาตรที่กำหนดค่ะ จะทำให้เด็กๆนะคะ ได้รับยาหรือรับประทานยาตามปริมาณที่เภสัชกรได้คำนวณหรือคุณหมอได้คำนวณเพื่อจ่ายสำหรับเด็กคนนั้นแล้วค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเติมยาไม่ถึงปริมาตรหรือว่าเกินปริมาตรนั้นไปก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้รับยาครบตามขนาดที่คุณหมอสั่งจ่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งผลเสียก็คืออาจจะทำให้ระยะเวลาในการรักษาจะต้องนานมากขึ้น หรืออาการของโรคหายช้าลงนั่นเองค่ะ ทีนี้คำถามที่หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วน้ำอะไรที่ใช้ในการเตรียมยาสำหรับเด็ก คำตอบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือน้ำสะอาดอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะ และไม่ควรใช้ของเหลวอื่นๆ หมายถึงน้ำผลไม้ หรือเป็นพวกน้ำอัดลมนะคะ มาใช้ในการผสมหรือเตรียมยาค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ความคงตัวหรือสภาพประสิทธิภาพของการออกฤทธิ์ของยามันเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการใช้น้ำสะอาดอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะ เติมเพื่อผสมกับยาแล้วก็ให้เด็กๆรับประทานนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วสองข้อนะคะ ข้อแรกก็คือเรื่องของฉลากยาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะอ่านอย่างชัดเจนก่อนจะเริ่มให้น้องๆรับประทานยา ส่วนที่สองคือในกรณีที่เราได้รับยาผงแล้วนำมาเตรียมเป็นยาน้ำเองที่บ้าน เราควรที่จะใช้น้ำสะอาดอุณหภูมิห้องในการเตรียมยา แล้วก็เตรียมถึงแค่ปริมาตรที่เภสัชกรแนะนำหรือฉลากข้างขวดแนะนำไว้นั่นเองค่ะ ส่วนที่สามนะคะก็คือสิ่งเจ้าปัญหาเลยค่ะ นั่นก็คืออุปกรณ์ในการตวงยานั่นเองค่ะ อุปกรณ์ในการตวงยานะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่สองแบบก็คือช้อนแล้วก็ไซริงส์นั่นเองค่ะ หรือกระบอกฉีดยานั่นเองค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่มีความแม่นยำแล้วก็มักจะนิยมใช้ในเด็กเล็กมากกว่า ก็คือเรื่องของกระบอกตวงยาหรือว่ากระบอกฉีดยานั่นเองค่ะ เพราะจะมีความแม่นยำในการดึงปริมาตรยา แล้วก็สามารถที่จะให้เด็กๆรับประทานยาได้ตรงตามน้ำหนักตัวหรือขนาดยาที่เหมาะสมสำหรับเด็กคนนั้นมากที่สุดค่ะ แต่ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีความจำเป็นจะต้องใช้ช้อนในการให้เด็กๆรับประทานยาค่ะ อันนี้ก็อยากจะขอแนะนำว่าขอให้ใช้เป็นช้อนป้อนยา ตามที่มาในขวดยากล่องยาหรือที่ร้านขายยาเภสัชกรเขาแจกให้นะคะ ไม่ควรจะใช้ช้อนชากาแฟที่อยู่ที่บ้านเราหรือช้อนตักแกงค่ะ เพราะว่าปริมาตรของช้อนแต่ละชนิดเนี่ยไม่เท่ากัน แต่ถ้าเป็นช้อนที่เป็นลักษณะช้อนเล็กๆที่มากับกล่องยานั้นนะคะ จะมีการคำนวณปริมาตรรวมทั้งมีขีดบอกปริมาตรมาแล้วว่า โดยส่วนใหญ่นะคะ หนึ่งช้อนชาของช้อนป้อนยานะคะ จะมีปริมาตรคือ ห้าซีซี หรือ ห้ามิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ง่ายต่อการตวงยา แล้วก็การป้อนยารวมทั้งการคำนวณขนาดยาด้วยค่ะ หรือทริคง่ายๆนะคะ ถ้าสมมติมีความไม่สะดวก น้องๆบางคนกลัวเข็มไม่ชอบการใช้กระบอกตวงยาหรือไซลิงชอบการรับประทานยาเป็นช้อนชามากกว่านะคะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ไปพบคุณหมอหรือเภสัชกรที่ร้านยานะคะ ก็ให้แจ้งเภสัชกรหรือคุณหมอไปเลยว่าเด็กๆสะดวกรับประทานยาในรูปแบบของช้อนชาค่ะ เพื่อที่จะให้เภสัชกรได้คำนวณยาในรูปแบบของช้อนชาได้อย่างตรง แล้วก็แม่นยำตั้งแต่ที่ร้านยา แล้วก็จะทำให้น้องๆเนี่ยไม่พลาดโอกาสที่จะได้รับประทานยาในขณะที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ สามข้อด้วยกันสำหรับข้อควรรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสำหรับเด็กค่ะ ก็คือการอ่านฉลากยาอย่างถี่ถ้วนและทำความเข้าใจฉลากยาก่อนที่จะเริ่มใช้ยาค่ะส่วนข้อถัดมานะคะ ในกรณีของการเตรียมยาน้ำสำหรับเด็กเองที่บ้าน ควรใช้เป็นน้ำสะอาดที่เป็นอุณหภูมิห้องค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้กระบอกตวงยาหรือไซลิงส์ค่ะ รวมทั้งการใช้ช้อนชาที่มากับกล่องยา เพื่อให้น้องๆได้รับประทานยาในขณะที่ถูกต้องเหมาะสมและแม่นยำ เพื่อส่งผลถึงประสิทธิภาพในการรักษา และทำให้น้องๆหายเจ็บป่วยได้ตามที่ควรจะเป็นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อที่สี่กันค่ะสำหรับข้อควรรู้ข้อถัดไปเกี่ยวกับการใช้ยาสำหรับเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรักษายาค่ะ รวมทั้งอายุของยา ซึ่งเป็นคำถามที่พบเจอได้บ่อยมากๆเลยนะคะ ที่เภสัชกรจะต้องตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองที่มีน้องๆเล็กๆนะคะ ว่ายาที่ได้รับไปเนี่ยจะสามารถเก็บไปใช้ได้นานแค่ไหนนั่นเองค่ะ ข้อควรรู้ง่ายๆนะคะสำหรับในกรณีของยาน้ำทั่วไป อันนี้เน้นเลยนะคะว่าเป็นยาน้ำทั่วไปค่ะ จะมีอายุเพียง สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนหลังจากวันที่เปิดยาค่ะ ตัวอย่างก็เช่น ยาลดไข้ ยาลดน้ำมูก ยาแก้ไอค่ะ พวกกลุ่มนี้เรียกว่ายาน้ำทั่วไปค่ะ จะมีอายุหลังจากเปิดใช้งานแล้วเพียงแค่ สามสิบ วันนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ ทิ้งขวดยานั้นไปจะดีกว่าค่ะ เพราะเราไม่สามารถรู้แล้วว่าประสิทธิภาพของยายังจะดีอยู่หรือเปล่า หรือยามันเสื่อมสภาพไปแล้วหรือเปล่าค่ะ ส่วนในกรณีของยาบางตัวนะคะ ที่มีอายุที่สั้นกว่านั้นนะคะ ก็คือยาปฏิชีวนะค่ะ ซึ่งยาปฏิชีวนะแต่ละชนิดที่ใช้สำหรับเด็กนะคะ จะมีอายุการใช้งานที่สั้นและแต่ละตัวจะมีอายุของตัวยาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดของยาปฏิชีวนะนั่นเองค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ตัวอย่างเช่น ยาที่เรารู้จักกันทั่วไปเลยค่ะ ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลินค่ะ ที่ใช้ในกรณีที่เด็กมีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ หรือเป็นต่อมทอนซิลอักเสบพวกนี้ค่ะสำหรับยาอะม็อกซิซิลินในรูปแบบที่เป็นผงแล้วผสมน้ำ ตัวนี้หลังจากผสมแล้วจะสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องหรือตู้เย็น มีอายุหลังจากวันผสมเพียงแค่ สิบสี่ วันหรือ สอง อาทิตย์นั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นที่มานะคะ ที่เภสัชกรมักจะเน้นย้ำว่าให้ผสมทีละหนึ่งขวดและรับประทานให้หมดจึงผสมขวดใหม่นั่นเองค่ะ แต่จะมีตัวยานะคะที่มีอายุสั้นกว่านั้นได้อีกค่ะ ตัวอย่างของยาก็เช่นยาอะซิโทไมซินค่ะ หรือชื่อการค้าบางชื่อที่คุ้นหูกันขออนุญาตอ้างอิงถึงนะคะ ก็คือตัวยาซิโทแมกนั่นเองค่ะ ตัวอะซิโทไมซินนะคะ ที่เป็นรูปแบบผงแล้วผสมน้ำ ตัวนี้จะมีอายุการใช้งานในอุณหภูมิห้องและเก็บหลังในตู้เย็นนะคะ ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรือสิบวันนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆก็คือตัวอะซิโทไมซินค่ะ จะมีอายุหลังจากผสมอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ วัน โดยส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้รับประทานให้หมดก่อนที่จะครบอายุการใช้งานของตัวยาอยู่แล้วค่ะ ทีนี้นะคะถามว่าการจะเก็บยาน้ำในตู้เย็นเนี่ยควรเอาไว้ที่ไหนดีนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่นะคะ ก็มักจะเก็บยาน้ำไว้ที่ฝาตู้เย็นค่ะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ สิ่งที่เภสัชกรอยากจะแนะนำก็คือ วิธีการเก็บรักษายานะคะ การเก็บยาไว้ในตู้เย็นควรเก็บไว้ในช่วงอุณหภูมิ สองถึงแปด องศา พูดง่ายๆก็คือเก็บไว้ในช่องธรรมดานั่นเองค่ะ ไม่ใช่ฝาตู้เย็น ช่องแช่ผักหรือช่องฟรีซนะคะ แต่ควรเก็บยาไว้ในช่องธรรมดา ข้อสำคัญอีกหนึ่งข้อที่ควรทำกันก็คือ ควรหากล่องปิดมิดชิดนะคะ หรือว่าหาอุปกรณ์ที่สามารถเก็บกล่องยาแยกกับอาหาร หรือสิ่งอื่นๆที่อยู่ในตู้เย็นแยกให้เป็นสัดส่วนชัดเจนค่ะ เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดการปนเปื้อน เกิดเรื่องของการที่จะมีกลิ่นของอาหารเข้าไปอยู่ในยา และจะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่อยากรับประทานยานั่นเองค่ะ ส่วนในกรณีของยานะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือยาที่มีขวดสีชา นั่นแปลว่ายานั้นนะคะมีคุณสมบัติจะต้องเก็บให้พ้นแสง ไม่ให้โดนแสงแดดค่ะ เมื่อไหร่ที่เห็นขวดยาเป็นขวดสีชานะคะ นั่นแปลว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะเอายาไม่ให้โดนแสงแดดค่ะ เก็บในที่ร่มนั่นเองนะคะ แล้วก็ในกรณีนะคะ ที่บอกว่าให้ยาเก็บไว้ทั่วไปได้ ก็คือหมายถึงว่าให้เก็บในอุณหภูมิห้องทั่วไปได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ควรที่จะเอายาไปใส่ไว้ในรถยนต์ที่จอดตากแดด หรือเอายาไปไว้ในที่ที่มีแสงแดดจัดตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บรักษายา แล้วก็อายุการใช้ยาของตัวยา สำหรับเด็กง่ายๆนะคะ ทีนี้ในกรณีอื่นๆล่ะ เช่นยาทาภายนอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยาครีม ยาขี้ผึ้งนะคะ ตัวนี้หลังจากเปิดใช้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาทาแก้ผื่นแพ้ผื่นคันต่างๆค่ะ อันนี้หลังจากเปิดใช้มีอายุได้แค่ไม่เกินหกเดือนนั่นเองค่ะ ครบหกเดือนไปแล้วนะคะ ควรทิ้งเราก็ซื้อหลอดใหม่ดีกว่าค่ะ เพื่อหนึ่งคือความสบายใจของคุณพ่อคุณแม่เองที่เด็กๆจะไม่ได้ใช้ยาที่เสื่อมสมรรถภาพหรือเสื่อมสภาพไปแล้ว และสองค่ะ เพื่อเป็นการมั่นใจถึงประสิทธิภาพในการรักษาของตัวยา รวมทั้งสามเพื่อลดโอกาสในการเกิดอาการข้างเคียงหรืออาการแพ้ยาที่เกิดจากการที่ ยามีการเสื่อมสภาพและก็มีอายุที่นานจนเกินไปนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี่ข้อง่ายๆนะคะ ที่พูดกันมาแล้วค่ะสำหรับเรื่องของข้อควรรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสำหรับเด็กนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับผู้ใหญ่ของเราได้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมายกตัวอย่างยาสามัญประจำบ้านสำหรับเด็กค่ะ ที่เราสามารถหาซื้อได้เองเพื่อรักษาหรือบรรเทาอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแล้วก็ควรมีติดบ้านในกรณีที่ลูกๆหลานๆของเรามีอาการไม่สบายนั่นเองค่ะ สำหรับยาสามัญประจำบ้านสำหรับเด็กตัวแรกที่จะมาแนะนำกันนะคะ ก็คือกลุ่มยาลดไข้ค่ะ ตัวยาก็คือยาพาราเซตามอลนั่นเองค่ะสำหรับยาพาราเซตามอลนะคะ ก็จะมีตัวยาที่ใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านได้นั่นคือในรูปแบบของยาน้ำที่มีความเข้มข้นของยาไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อ ห้า มิลลิลิตรค่ะ ก็จะจัดอยู่ในหมวดของยาสามัญประจำบ้านที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเพื่อมาติดไว้ใช้ที่บ้านค่ะ แต่ทีนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ยาพาราเซตามอลเป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับการลดไข้นะคะ วิธีการคำนวณขนาดยาและก็วิธีการรับประทานที่ถูกต้องนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เอาสมุดปากกาหรือว่าเตรียมโทรศัพท์ขึ้นมาจดกันดีๆเลยนะคะสำหรับยาพาราเซตามอลนะคะ ที่ขนาดยาที่ใช้สำหรับเด็กค่ะ ขนาดของตัวยาจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัม ต่อกิโลกรัมต่อหนึ่งโดสค่ะ นั่นแปลว่าเช่น น้องๆน้ำหนัก สิบสอง กิโลค่ะ ก็จะใช้ยาอยู่ที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม ต่อหนึ่งโดส หรือหนึ่งช้อนชา หรือ ห้า ซีซี นั่นเองค่ะ นั่นแปลว่าถ้าน้องๆนะคะ มีขนาดน้ำหนักตัวที่มากกว่านี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็คิดง่ายๆเลยนะคะ เอา สิบ มิลลิกรัมค่ะ คูณเข้าไป แล้วก็จะได้เป็นขนาดความเข้มข้นของตัวยาที่น้องๆควรจะได้รับประทานค่ะ หรือง่ายกว่านั้นนะคะ จริงๆแล้วข้างกล่องของตัวยาพาราเซตามอลแทบจะทุกยี่ห้อเลยค่ะ จะมีการคำนวณขนาดยาเบื้องต้นมาให้ค่ะ สามารถดูได้ด้านข้างกล่องยาเลยนะคะว่าเด็กๆอายุเท่านี้ควรรับประทานที่เท่าไหร่ แต่ถ้าอยากให้แม่นยำมากขึ้นค่ะ เราลองคำนวณเองได้ค่ะ เอา สิบ มาคูณกับน้ำหนักตัวของน้องๆค่ะ จะเป็นขนาดยาต่อมิลลิกรัมต่อ ห้า มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ช้อนชา ที่น้องๆควรจะได้รับค่ะ ถ้าสมมติเราซื้อขวดมา หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อ ห้า มิลลิลิตร แต่น้องๆเช่นน้ำหนักตัวเป็น สิบแปด กิโล ต้องได้รับประทานยา หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง โดส เราก็ให้ลูกๆของเราเนี่ยสามารถทาน เจ็ดจุดห้า ซีซี หรือช้อนชาครึ่งได้นั่นเองค่ะ เพื่อให้ได้ขนาดยาตามน้ำหนักตัวที่ถูกต้องค่ะ แล้วนอกจากตัวยาพารานะคะ ก็ยังมียาอื่นๆอีกค่ะ ที่สามารถเก็บไว้ใช้ที่บ้านหรือเป็นยาสามัญประจำบ้านได้ ตัวอย่างเช่น ยากลุ่มแก้แพ้ ลดน้ำมูก แก้ผื่นคันเบื้องต้นค่ะ เช่นตัวยาลอราทาดีนนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อสำคัญเลยนะคะ คือยาลอราทาดีนเนี่ยควรใช้ในเด็กที่อายุมากกว่า สอง ขวบขึ้นไปค่ะแล้วก็ทางที่ดีนะคะ ถ้าในกรณีที่น้องรับประทานไป หนึ่งถึงสอง โดสแล้วอาการไม่ดีขึ้น ควรให้ไปพบเภสัชกรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ตัวอย่างยาสามัญประจำบ้านที่เราสามารถหาซื้อมาติดไว้ใช้ที่บ้านได้เบื้องต้น หรือสามารถที่จะใช้ในการคำนวณขนาดยาเอง ดูขนาดยาเองก่อน เพื่อบรรเทาการเจ็บป่วยเบื้องต้นก่อนที่จะไปพบคุณหมอหรือเภสัชกรนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ช่วงท้ายแบบนี้ขออนุญาตทิ้งท้ายไว้ถึงข้อควรระวัง หรือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรจะระวังในกรณีที่มีการใช้ยาสำหรับเด็กค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้ยาสำหรับเด็กที่อายุน้อยกว่า สาม เดือนค่ะ เด็กเล็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สาม เดือน รวมถึง หก เดือนในบางคนนะคะ ไม่ควรที่จะเริ่มใช้ยาเองค่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่น้องๆที่อายุน้อยกว่า หก เดือนค่ะ มีอาการเจ็บป่วยไม่ว่าจะมีไข้ มีน้ำมูก หรือว่าไม่สบายท้อง ร้องไห้งอแงมากเกินไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองไม่ควรนิ่งนอนใจหรือหาซื้อยามาให้น้องรับประทานเองค่ะ เพราะว่าเด็กเล็กนะคะ ยังมีกระบวนการในการทำงานของร่างกายที่ยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งในเรื่องของการขับออกของยาบางชนิดเนี่ยยังไม่สามารถที่จะขับออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนผู้ใหญ่หรือเด็กโตค่ะ ดังนั้นในเด็กที่อายุต่ำกว่า หก เดือนนะคะ ควรที่จะพาไปพบคุณหมอหรือพบเภสัชกรก่อนที่จะตัดสินใจใช้ยาอะไรค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ เรื่องของการใช้ยาลดไข้ตามเฉพาะที่จำเป็นค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าแม้เราจะมียาพาราเซตามอลเป็นยาลดไข้เป็นยาสามัญประจำบ้านอยู่แล้วก็ตามค่ะ แต่ในกรณีที่เด็กๆรับประทานยาลดไข้กลุ่มนี้ไปแล้วนะคะ ประมาณสักสองโดสคือห่างกันทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง สองรอบ แล้วไข้ไม่ลง หรือวัดแล้วยังไงไข้ก็ยังสูงมากกว่า สามสิบแปดจุดห้า อันนี้แนะนำว่าให้รีบพาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ ไม่ควรที่จะให้รับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ต่อไป โดยที่ไม่จำเป็นหรือเราไม่ทราบว่าลูกของเราเจ็บป่วยเป็นอะไรนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สามที่อยากจะฝากไว้แล้วก็เน้นย้ำมาตลอดนะคะ ในรายการเลยก็คือการใช้ยาตามที่แพทย์สั่งค่ะ หมายความว่าถ้าคุณหมอนะคะ แจ้งให้ใช้ยาอะไร รับประทานเป็นระยะเวลากี่วัน ตัวไหนต้องรับประทานติดต่อกันจนยาหมด หรือรับประทานมากกว่า หนึ่งถึงสอง วัน ก็ควรรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดค่ะ เพราะคุณหมอต้องมีการประเมินแล้วว่าภาวะการเจ็บป่วยนั้นๆน่ะ จะต้องรับประทานยาประมาณกี่วันถึงจะทำให้เด็กๆหาย แล้วก็อาการดีขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือในเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีค่ะ มักจะใช้ยาตามขนาดตัว หมายถึงว่าจะมีการคำนวณขนาดยาตามน้ำหนักตัวของเด็กๆค่ะ นั่นแปลว่าทุกครั้งที่เราจะไปหาคุณหมอหรือพบเภสัชกร คุณพ่อคุณแม่ควรจะให้น้องๆชั่งน้ำหนักตัวใหม่ทุกครั้งค่ะ หรือถ้าที่บ้านใครมีเครื่องชั่งน้ำหนักก็หมั่นให้น้องๆนะคะ ชั่งน้ำหนักตัวอยู่เสมอค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นการคำนวณขนาดยาได้ถูกต้องแม่นยำเหมาะสม และมีประสิทธิภาพในการรักษาน้องๆได้อย่างดี และก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะที่อยากจะฝากไว้ก็คือในกรณีที่เรามียาเหลือนะคะหรือยาที่มันใช้แล้วไม่หมดนะคะเราก็ควรที่จะดูอายุของยาแล้วก็ถ้ามันอายุนานจนเกินไปเหมือนที่บอกไว้ในช่วงต้นนะคะเราก็ควรที่จะทิ้งไปเลยไม่ควรที่จะเผื่อแผ่ยาให้กับลูกของคนอื่นหรือให้กับเด็กเล็กคนอื่นค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าเด็กแต่ละคนมีการตอบสนองต่อยารวมทั้งมีขนาดการใช้ยาที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทริคง่ายๆนะคะที่มาบอกเล่าแล้วก็มาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังนะคะในช่วงใกล้วันเด็กแบบนี้ค่ะซึ่งยังไงก็ดีนะคะถ้าหลายๆท่านเนี่ยฟังไม่ทันหรือมีข้อคำถามสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ยาสำหรับเด็กนะคะก็สามารถแวะเวียนไปสอบถามเภสัชกรที่ร้านขายยาได้ทุกร้านที่มีเภสัชกรเลยค่ะรวมทั้งถ้าใครนะคะสนใจอยากจะมาพูดคุยก็สามารถมาพูดคุยกับเภสัชกรที่ร้านยาคณะเภสัชมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราได้เช่นกันค่ะโดยที่เรามีทั้งสองสาขานะคะก็คือสาขาประตูสี่มนเรศวรของเรานะคะตรงใกล้ๆกับกองอาคารสถานที่ในรั้วมหาวิทยาลัยเลยตึกสีเขียวๆนะคะสามารถแวะเวียนมาพูดคุยกันได้รวมทั้งพูดคุยกับดิฉันด้วยเภสัชกรหญิงโฉมคนางค่ะมาเรียกหากันได้เลยนะคะมาหาเภสัชกรหญิงโฉมคนางหรือว่าเภสัชไหมนั่นเองค่ะ หรือถ้าท่านใดสะดวกไปร้านในเมืองนะคะก็สามารถไปพบไปพูดคุยกันได้นะคะที่ร้านยาคณะเภสัชตรงติดโรงเรียนสาธิตมนของเรานะคะถนนสนามบินค่ะอยู่ที่ในเมืองค่ะนอกจากนี้นะคะหลายๆท่านนะคะถ้าท่านใดมีบุตรนะคะที่มีสิทธิ์บัตรทองค่ะสามารถไปใช้สิทธิ์รับยาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อบรรเทาอาการในโครงการเภสัชกรร้านยาช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะโดยใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีสิทธิ์บัตรทองค่ะสามารถนำบุตรหลานของท่านพร้อมสูจิบัตรนะคะในกรณีที่เด็กๆอายุต่ำกว่าเจ็ดขวบแต่ต้องนำบุตรหลานไปเองนะคะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนผู้ป่วยว่าบุตรหลานของเรามีการเจ็บป่วยจริงๆค่ะแล้วก็ไปรับบริการนะคะให้เภสัชประเมินอาการรวมทั้งให้ยาบรรเทาอาการได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแต่ขอเน้นย้ำนิดนึงนะคะว่าได้เฉพาะสิทธิ์บัตรทองค่ะในช่วงนี้แล้วก็จะได้เฉพาะครอบคลุมสิบหกกลุ่มอาการค่ะถ้าท่านใดนะสงสัยว่าสิบหกกลุ่มอาการนี้มีอาการอะไรบ้างสามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะที่ ศูนย์ ห้า ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม ค่ะหรือสาขาสองนะคะ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สาม สอง ค่ะหรือสามารถติดตามได้นะคะที่เพจ Facebook ของร้านยาคณะเภสัชมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานั่นเองค่ะหรือถ้าท่านใดนะคะมีคำถามเพิ่มเติมมีหัวข้อความรู้เกี่ยวกับด้านยาและสุขภาพอะไรที่อยากจะให้รายการพบเภสัชกรช่วยหาคำตอบให้อาจารย์คณะเภสัชของเราช่วยตอบคำถามของท่านก็สามารถส่งมาได้ที่สถานีวิทยุแห่งนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันเภสัชกรหญิงโฉมคนางค์ภูมิสายดอน จากสถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชน คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรา ก็ขออนุญาตส่งคุณผู้ฟังทุกท่านไปเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการพบเภสัชกรในวันศุกร์หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังกลับมาแล้ว แล้วก็อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงเลย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการพบเภสัชกรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ